ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงที่มาของสมการพาราโบลานะคะ บทนิยามคือพาราโบลาเนี่ยคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบซึ่งห่างจากจุดที่ตรึงอยู่กับจุด 1 และเส้นตรงที่ตรึงอยู่กับ ที่เส้น 1 เป็นระยะทางเท่ากัน จุดที่ตรึงอยู่กับที่นี้เรียกว่าจุดโฟกัส อันนี้ก็จะเป็นจุดโฟกัสอยู่ดังรูปนี้นะคะ และเส้นตรงที่ตรึงอยู่กับที่นี้เรียกว่าเส้นบังคับหรือ directrix directrix นี่ตรึงอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้น directrix นะคะ และจุดกึ่งกลางระหว่างโฟกัสและ directrix อันนี้คือโฟกัส อันนี้จุด directrix และจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโฟกัสกับ directrix เรียกว่าจุดยอดของพาราโบลา เส้นตรงที่ผ่านโฟกัสและตั้งฉากกับ directrix เนี่ยจะเรียกว่าแกนสมมาตร เส้นตรงที่ผ่านโฟกัสและตั้งฉาก ผ่านโฟกัสมาแล้วก็ตั้งฉาก ตั้งฉากก็คือมุมฉากเนี่ย 90 องศา จะเรียกว่าแกนสมมาตรหรือ แกนของพาราโบลานั่นเองนะคะ โดยเนี่ยถ้าพาราโบลาเนี่ยมีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิดและจุดโฟกัสอยู่ที่ จุด F จุด F มีพิกัด 0 p บนแกน y แล้วแกนสมมาตรจะอยู่ในแนวตั้ง สมการของ directrix ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ p นั่นเอง อันนี้ก็คือสมการของ directrix ดังรูปนี้นะคะ โอเค ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของที่มา ถ้า จุด P ที่มีพิกัด x y เป็นจุดใดๆบนพาราโบลา แล้วระยะทาง จากจุด P ถึงโฟกัส F จะมีระยะทางเป็น square root x ยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองหน่วย ระยะทางจากจุด P ถึง directrix ถึงจุด directrix เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ y บวก p หน่วย จากบทนิยามของพาราโบลานะคะ ระยะทางทั้งสองนี้จะต้องเท่ากัน เราก็บอกว่า จากบทนิยาม ของ พาราโบลา ระยะทางทั้งสองต้องเท่ากัน ก็จะได้ว่า square root x ยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ y บวก p แล้วก็ ทำการถอด square root ออกมาก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการเพื่อทำให้ square root หายไปนะคะ สมการทางซ้ายก็ได้เป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองลบ 2yp บวก p ยกกำลังสองเท่ากับ y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง ลบ 2yp บวก p ยกกำลังสองอันนี้บรรทัด ฝั่งซ้ายก็ได้เหมือนบรรทัดบนนะคะต่อมากำลังสองสมบูรณ์สูตรว่าไงหน้ายกกำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองก็ได้เป็น y ยกกำลังสองบวก 2yp บวก p ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น x กำลังสองจะเท่ากับ 4py โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่มาของสมการพาราโบลานะคะ